เพื่อนๆคนไหนที่อยากเปลี่ยนเสียงเรียกเข้า Messenger หรือว่าเสียงข้อความเข้า Messenger วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนง่ายนิดเดียว และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ
เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Messenger นะครับ พอเพื่อนเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับมาเลือกที่รูปโปรไฟล์นะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ จนเจอคำว่าการแจ้งเตือนและเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีให้เปลี่ยนอยู่2อย่างนะครับ เวลามีข้อความเข้านะครับ ก็คือเสียง แจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้เป็นข้อความเข้านะครับ หรือว่าเป็นเสียงเรียกเข้านะครับ เวลามีคนโทรเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวบนก่อนนะครับ เป็นเวลามีข้อความเข้านะครับ ให้แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับทำการเลือกเสียงนะครับ นี่นะครับ ถ้าผมต้องการเสียงนี้นะครับ ก็ให้เรามาแตะที่ตัว รูปวงกลมๆนะครับ หน้า ชื่อนะครับ พอเราเลือกได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดแบ็กกลับได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องการจะตั้งเสียงเรียกเข้าอีกนะครับ ก็ให้แตะเข้าไปนะครับ เราก็ทำการเลือกเสียงได้เลยนะครับ เราต้องการเสียงไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พอเราได้เสียงที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดแบ็กกลับได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับ เสียงแจ้งเตือนข้อความเข้านะครับ แล้วก็ เสียงเวลามีคนโทรเข้านะครับ ก็จะ ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับโกโก้ สมายล์สวัสดีครับ